มา
มาช่วงนี้เราจะเปิดโอกาสให้น้องๆถามคำถามพี่แกน
ค่ะ ช่วงอะไร อืมเตรียมคำถามกันมาปะคะ
พี่ให้ rate ได้กันพี่พี่พี่ให้ rate ได้ขนาดไหน rate คำถามพี่อะ
ไม่มีติดเรทอะไรเลยค่ะคือใครอยากถามอะไรถามได้หมดเลย
สิบแปดบวกยี่สิบบวกได้หมด
ได้หมดเลยค่ะถามได้เลย
มายังพร้อมยัง
อยากถามกันไหมอ่ะ
อ่ะ อ่ะขอขอคำถามคำถามแรกคำถามแรกใครขอถามอ่าหมอน้อย หมอน้อย
ให้คุณหมอใช่ไหมคะ
ถามว่าลูกหมาชื่ออะไรคะ
ลูกหมาเหรออุ้ย
แนะนำแนะนำลูกหมา
อุ้ย เปลี่ยนคำถามได้ไหม <laughs> ไม่เพราะว่า ฮะ เพราะว่าจะเอาเก็บไว้เล่นเกมอ๋อ ขอโทษทีค่ะเอาชื่ออุตากับปุดปุดไปก่อน
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าหมาพี่ชื่ออุตาก็ถูก
อ๋อเหรออ๋อโอเค
อ่ะต่อไปคำถามคำถามใครเออคำถามอื่นคำถามอื่นใครอยากถามอีกคะ
ขอคำถามอื่นได้ค่ะ
ถามว่าเอาไม้ไม้ไปสิไม้ไปไม้ไป
ถามว่า
ฟังดีๆนะคะพี่อลิส
แค่เห็นหน้าคนถามฉันก็กลัวแล้ว เพราะว่าครั้งแรกเขาให้พวงมาลัยฉัน แนนแนนค่ะ
วันนี้ วันนี้ก็วันนี้ก็มีให้นะแต่ว่าอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนด้วยเหรอโอเค นะ อ่ะมานั่งฟังแบบตั้งใจฟังตั้งใจ
อ่ะตั้งใจฟัง
ไม่เจ็บ
จะไม่ได้ข้อเท้าแพลงอย่างเดียวนะ
สะดุดรัก อืมค่ะ
อ่ะถ่ายให้พอถ่ายให้พองั้นถามเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ตกลงว่าพี่ระดาเป็นแฟนเก่าของพี่อลิสเหรอคะ
โอ้ย ตอบยังไงดี ตอบยังไงดีอ่ะ
จริงค่ะ
ใครใครบอกว่าจริง จริงเหรอจริงเปล่าจริงเหรอ
จริงไงบอกว่าจริงก็จริงไงก็เป็นแฟนเก่ากัน
จริงใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวก่อนเธอเธอนับว่าฉันเป็นแฟนด้วยเหรอ ที่ทำที่ทำหลังฉันเป็นแบบเนี้ย
ก็ ก็มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นในละครแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายไง
อ่า อ่า
ให้คิดกันเอาเองว่าทำอะไร
เดี๋ยวขอกรีดด้วยได้ไหม น้องกรีดกันอยากกรีดบ้าง
อ่าขอเสียงตบมือให้พี่บีด้วยค่ะ
คิดถึง ถูกใจไหมคะคนนี้ เออ
ก็ต้องมาสินี่พี่สาวที่เรา
สามีเจอกันสามีเจอกัน
เอ้ยไม่ก็ต้องมาเพราะนี่พี่ชายที่เรารัก
ขอบคุณมากเลยที่มา
ค่ะ อะไรค่ะยินดีมากหายตื่นเต้นยังเมื่อกี้พี่แกบอกว่าตื่นเต้นมากจากงานครั้งนี้
หายแล้ว ตื่นเต้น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 
จับมือด้วย
อยากให้ทำมากกว่าจับมือก็ทำได้ ว่าพี่อะแค่พูดนะแต่คนเนี้ยกระทำจริงๆโอ้ยคนนี้น้องรัก
พูดเราไม่ต้องพูดเยอะไงจำไม่ได้หรอเราไม่ต้องพูดเยอะเราทำ
เราเน้นปฏิบัติใช่ไหมเน้นปฏิบัติ
เน้นปฏิบัติ
ตายตายหายกันหายกันเอ๊ะถ้าหายกันต้องพี่สิป่ะต้องเป็นพี่หอมใช่ไหม
ไม่แต่คราวที่แล้วพี่แกแบบว่าหอมเหม่งบีบีจำได้
อ๋อ โอเค
บีดูทุกช็อตพี่ก็แกนไปอ่านมีตรงไหนบ้าง
นั่นไง
อ่ะ
อ่ะ
มีอะไรจะถามไหม
มีอะไรคะอาจจะถามอะไรไหมคะ
เอออ่า ถามเข้ามาได้เลยถามเข้ามาได้เลยใครอยากถามบ้างคะ
อ่ะ อย่าง คราวที่แล้วเนี่ยเมาเมาบีคราวนี้เมา
นั่นไง
อ่า
พี่แกนบ้าง อยากรู้อะไร อยากรู้อะไรไม่
ที่แล้วเรามาว่า
นุช จำได้นุช number one ของเรา
number one
number one ของเรา
ใครอยากใครอยากถามยกมือเลยค่ะ
ค่ะถามว่า
ค่ะถามเลยค่ะ อะไรนะ
ชุดนอนพี่แกงเป็นยังไง
ไม่น่าจะใส่ป่ะ
อ๋อ
อะไรนะ
ชอบจังเลยนะเรื่องบนเตียงเนี่ย
แหม เขาอยู่ด้วยกันมานาน
เออ
เขาก็คิดว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ใส่แต่เดี๋ยวนี้คงใส่บ้างใช่ไหมไม่รู้ถูกป่ะใส่บ้าง
ใส่บ้างใส่ ใส่บ้างมั้ง
ใส่กางเกงแบบว่า underwear
เออ
G-string อะไรอย่างเงี้ย ใส่นอนค่ะ
หยิบอะไรได้ก็ใส่อะค่ะ
มาค่ะพี่ตรงนี้มีคำถามค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ
พี่แกนถ้าถ้าจะให้หอม
ไหนคนไหนเอ่ย มองไม่เห็นอ่าโอเค
ถามถามเหมือนของพี่บีคือ ถ้าจะให้หอมชอบให้หอมตรงไหน
ถ้าจะให้คนหอมพี่เหรอ
ส่วนใช่ใช่
อืม
หอมแก้มก้นไหม
จูบตรงไหน
พี่สายทะลึ่งนะพี่บอก
ไปแล้ว ถ้าจะให้หอมเนี่ยชอบให้หอมตรงไหนเหรอคิดว่าหอมตรงไหนแล้วแบบสยิวสุดอะคะ ตรงนั้นนั่นแหละ คือถ้าคิดว่าไหนสยิวสุดก็ตรงนั้นนั่นแหละค่ะเอออย่าคิดลึกอย่าคิด
เราตรงไหนอ่ะ
เออ
เราตรงไหนอ่ะ
สยิวทุกตรงใช่ไหม
ใครถามอีกคะใครถามอีกตรงไหนถามอีกถามเร็วโอ้
ใครถามพี่คะ เร็วๆถามพี่บีได้นะถามพี่
ถามได้เลยค่ะ
อยู่หลังสุดเลยอยู่หลัง
บีได้
เดี๋ยวเมาส์เดี๋ยวเมาส์
สุดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ
ว่าอะไรคะ
อ๋ออยู่นู่น
ถามว่าตอนที่พี่แกนจูบกับซีแนนในจอกับ จูบกับพี่บีนอกจอที่งานมีตวันนั้น แล้ว คนไหนฟินกว่ากันคะพี่ คนคนไหนได้ไปต่ออะคะ
นะ พี่สิพี่ต้องให้ไปต่อ อ่ะพี่แกนตอบค่ะ
ถ้าถามตอนเนี้ยก็ต้องตอบว่า B สิคะ
จ้ะ
จ้า B ค่ะ <laughs> ถ้าถามตอนนี้ก็คือ B นะคะ
เดี๋ยวก่อนคือตอนนั้นมันไม่โดนนะ
ใช่ อย่าเข้าใจผิด
พี่ไม่โดนนะ
ซวยนะ
ไม่ใช่แต่จะบอกว่าแต่กับซีแนมเขาโดนนะมันไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ เอาใหม่ใช่ไหมทำให้โดนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนมันอันนั้นมันอยู่ในละครนะนี่มันชีวิตจริง
ปกติเวลาจูบผู้หญิงก็ได้เงิน <laughs> เดี๋ยวจะ
คิดแพงนะบอกคิดแพงนะ
เออคิดแพงนะ เดี๋ยวคนนี้คือ
เก็บไปก่อน
ที่มาจากอเมริกาเปล่า ใช่ อุ้ยขอเมาส์วันนี้ขอเมาส์ขอเมาส์เรื่องเมื่อวาน
อ๋อ ค่ะ
เมื่อวานนี้โต๊ะข้างๆ
บอกว่า อ๋อนี่เหรอ
ใช่แล้ว
โธ่ได้ยินพี่พูดหมดเลยปะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
โชว์ตัวหน่อย
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
ส้มโอส้มโอ
ส้มโอ
ส้มโอค่ะ เชิญน้องส้มโอขึ้นมาค่ะ นี่มาจากอเมริกานะคะ เชิญค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องขำขันมากค่ะเรื่องนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะเมาคำเหมือนกันค่ะนี่ยังอึ้งอยู่เลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ะ
เพื่อนด้วย เพื่อนที่อยู่เมื่อวานอะมา
ไม่แล้วเมื่อวานก็
<laughs> ชื่ออะไรนะคะ อีกคนชื่ออะไรนะคะ เมย์ส้มโอกับเมย์นะคะเชิญเลยค่ะ
มีอีกคนบ้างมีอีกคนบ้าง
ไม่มา คนนั้นไม่ได้มา ไม่
ใช่
เดี๋ยว
ได้ใส่ชื่อค่ะ
ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนพี่มาหาเรื่องอะไรกัน
ที่เดินเข้าไป
นักเลงเนาะดูนักเลงมาก
ที่เดินเข้าไปในร้านอีกร้านอันที่สองอีกทีป่ะไม่ได้เดินแต่ว่าอีกคนอีกคนที่เดินไม่ได้เข้าป่ะ
ไม่ใช่แต่ได้คือเพื่อนน้องปะคะได้เพื่อนน้องปะคะ อีกร้านหนึ่ง
หาเรื่องมาก
อ๋อไม่ใช่
ใช่สิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกร้านหนึ่ง
มีอีกรูปหนึ่งมีอีกรูป
เชิญเลยเมย์เมย์ด้วย ขึ้นมาเลยค่ะ
อาซุโมกับเมย์อาอยู่
ไม่ได้เราต้องถามทั้งสองคน
จะถ่ายให้ก็ได้ค่ะมาค่ะ
เออมาช่วยกันมาช่วยกัน
มัน มันเคืองอยู่ในใจ
เดี๋ยวเราจะลุมแหละเราจะลุมกินตับตับตับ
อ่า คือว่าเมื่อวานเนี้ยพี่กับบีแล้วก็เพื่อนที่กลุ่มเนี่ยนัดกันไปทานข้าว
เนี่ย
แล้วก็แล้วก็คุยกับบีเรื่องงานมีตวันนี้ว่าแบบว่าเออเดี๋ยวจะเอาบีมาเซอร์ไพรส์จะให้บีเข้ายังไงอะไรยังไง คุยเสียงดัง
คุยเสียงดังมาก
พอประมาณค่ะ แล้วก็
มาก
มีมีเมาส์คนอื่นด้วยนิดนึง ทีนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วไอ้เราย้ายไปกินร้านขนมหวานข้างๆดีกว่า ก็ลุกไปแล้วพี่เดินท้ายสุดใช่ไหมคะพอลุกปุ๊บก็มีโต๊ะข้างๆค่ะเออพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะหันมาเป็นส้มโอกับเมย์ค่ะ
อ่ะ
ทีนี้พี่ก็ยังไม่เคยเจอใช่ไหมจำไม่ได้เขาก็บอกว่าเนี่ยหนูไปงาน meeting พรุ่งนี้ด้วย
พี่แกทำได้ไงรู้ป่ะ
ช็อกมากจริงๆช็อกมากแล้วก็แบบเออน้องน้องแบบน้องได้ยินอะไรนะพี่ถามว่าอะไรนะ
พี่ถามว่าได้จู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 ได้ยินอะไรก็จูจูไว้อะไรอย่างงี้
เออได้ยินอะไรไหม แล้วสรุปได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยิน
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ยินจริงจริง
จริงๆเหรอ
คือนั่งเมากันแบบ
พี่คิดว่าพวกพี่เป็นกลุ่มผู้หญิงกลุ่มเดียวที่คุยเสียงดังในร้าน
ไม่ใช่แต่ว่ามันมีสองโต๊ะไงตรงนั้นน่ะ
พี่คุยเสียงดังมากจริงๆ
โต๊ะน้องกับโต๊ะพี่
คืออีกโต๊ะหนึ่งก็เพื่อนหนูที่ไลน์มาสโม
ไม่ได้มีโต๊ะเดียวเหรออีกโต๊ะนึงคือทางไกลๆเหรอ
โต๊ะที่ถัดจากโต๊ะหนูอ่ะ
อ๋อมีอีกโต๊ะนึง
ก็คือเพื่อนเพื่อนเขาไลน์มาบอกว่าเนี่ยเราเจอคนที่ส้มโอจะไปมีพรุ่งนี้ แล้วจะไปกินข้าวที่ทองหล่ออีกร้านหนึ่งถัดไปอีกซอยหนึ่งก็เลยบอกเปลี่ยนเลยค่ะ
ก็เลยเปลี่ยน นั่นไงค่ะ
แล้วเพื่อนไปสั่งจองโต๊ะโต๊ะนั้นเลยค่ะ พรุ่งนี้ค่ะก็เลยไปแล้วทีนี้เราก็คุยกันเรื่องอื่นเพราะไม่อยากให้พวกพี่คิดว่า
อ๋อ
ไปตั้งใจไป
ก็ไม่ไม่รู้จริงๆเลยค่ะ
ไม่รู้
คือพอพูดแล้วตกใจจริงๆแล้วก็แบบน่าเสียมากแบบ จริงมากคือพยายามเก็บเป็นแบบความลับสุดยอดคือทั้งแบบแนนทั้งมีรีบเดินมาเลยพี่บีแย่แล้ว
นั่งเราแบบเนี้ยแย่แล้วแย่แล้วเล่ามาเอาแบบกัน
แย่แล้วพี่แย่แล้ว เมื่อกี้ที่เรานั่งอยู่อยู่ดีก็มีน้องคนนึงมาขอถ่ายรูปแล้วบอกว่า เขาจะมางาน meeting พรุ่งนี้ เขาได้ยิน
ชิบหายแล้ว
เขาได้ยินที่เราพูดหมดเลย เราเมาใครเขาก็ได้ยิน
จริงจริง
มโนค่ะพี่พี่มโน
มโนใช่ไหมโอเคไม่ได้ยินได้ยินไหมต้องถามเมย์
มโนจริง
ไม่ได้ยินค่ะ คือ
เมย์แค่ได้ยินว่าพี่บีบอกขอย้ายโต๊ะ
ได้ยินก็ได้นะพี่ไม่ว่า
แต่ว่า
วันนั้น
พี่บีบอกว่า
ก็คือนัดเจอเพื่อนมหาลัยด้วยก็คือเมาส์กันเรื่องอันนี้ด้วยแล้วแบบ
เมื่อวานเมื่อวาน อ๋อโอเค
เดี๋ยวรอตอนจบแล้วกันนะขอเขาถ่ายรูป
อ๋อ
คือโชคดีมากที่พี่จับเจอชื่อมันเพราะว่า
ชื่อมัน
อันนี้
ส้มโอ
คือตอนแรกเนี่ยกะว่าแบบว่าเออถ้าเกิดไปไม่ได้ก็คือจะเอาเสื้อมาเซ็ตให้เฉยๆ
อ๋อค่ะ
พี่จับชื่อได้ แล้วก็จับชื่อได้เมย์ด้วยเมย์ก็เลยต้องมาเป็นเพื่อนเหมือนกัน
จับชื่อได้ปุ๊บก็แบบเออ
เจอตอนมางาน
คือเดี๋ยวนะ ต้องจองตั๋วพรุ่งนี้เหลืออีกสองวันจะบินแล้ว
เดี๋ยวนี้คือจองมานี้เลยเหรอคะมาทำธุระอะไรก่อนไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะพี่หนูมาถึงคืนเมื่อวาน
โอ้โห ขอกอด มาขอกอดเลย
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะรักมากอะไรนะได้ได้
มีของให้พี่แก
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคน
พี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากโต
ขอบคุณค่ะ เห็นไหมพี่บอกแล้วพี่เป็นสามีอะไรนะนานาชาตินานาชาตินี่มาจากอเมริกา
ใช่ แต่เมื่อวานคือหน้าเสียเลยนะพี่สองคน
ค่ะ น่าเสียจริงๆ
จริง
เพราะว่าแบบแบบเก็บไว้เป็นความลับนานมากเครียดมากเลยนะเครียดแบบเครียด
ๆอันนี้ คุยทุกวันเรื่องงาน meeting วันนี้เขาเครียดมากค่ะ
เครียดมาก อยากให้ทุกคนมาทำ
ไม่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 
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าอยากเล่าแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ความผิดน้องเขาเลยคือแบบว่าแต่แบบตกใจฮะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้ยินเพราะว่าเราเป็นเราเป็นคนพูดเสียงดังนะใช่ไหมแล้วเวลามาอยู่กับเพื่อนกลุ่มกลุ่มผู้หญิงอะก็เหมือนนกกระจอกอะแล้วขอบคุณมากเลยขอบคุณมากมากเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วเราเสียงปรบมือให้เพื่อนอ่ามาเรามาถามต่อจะเมาส์จะเมาส์ไหม
ไม่ได้สาระแต่ว่าแบบว่า อยากให้เซอร์ไพรส์ไงอยากให้เซอร์ไพรส์ เออ เออมีเมาเรื่องอะไร
มีใครถามอะไรอีกไหมคะ
ใครอยากให้เมาเรื่องอะไรไหม
ถามเลยวันเนี้ยเจอแล้วถามพี่แกนชอบอะไรพี่แกนอะไรยังไงถามหมดทุกอย่าง
ถามไหมคะเงียบอ่ะ
คุยกัน
คนเดิมค่ะ
ไหม
มามาไหนๆก็มาละ
อ่าค่ะ
อ๋อฮะคุยเลยใช่ไหม
มีเลยค่ะ
อันนี้เพื่อนบีเนาะอายุเท่ากันกันบี
ฮัลโหล
ก็อยากจะถามสองคนรู้จักกันมานานตั้งแต่เดินแบบใช่ไหมมีอะไรที่เป็นห่วงห่วงเรื่องอะไรของกันและกันที่สุด
โอ้ บีไอเลย
ใครก่อนใครก่อนใครตอบก่อน
ให้บีก่อนติ๊กตักติ๊กตักไม่ไปละเลย
เดี๋ยวร้องไห้พี่ sensitive อะไรอ่ะคิดไม่ออกใช่เหรอเอาอะไรอ่ะอืมแต่เท้าความก่อนรู้จักพี่แกนมาโหเข้าวงการก็ได้เรียกกันเนาะโหอยู่กันมานานรู้จักกันมานานมาก
นี่ไงถาม ถามเล็กได้ค่ะอันนี้คือเราคัดมาแล้วนะคะคนที่จะมาช่วยงานเราวันนี้นี่คือเห็นเราตั้งแต่เราเด็กๆเลยค่ะ
ใช่เห็นเรากี่ปี
ของคนนี้ของคนนี้เลยว่าเล็กเล็กเนี่ยคนนี้ใช่เลย
พอๆกัน อ่า
เห็นเราตั้งแต่เด็ก
ใครก่อนบีก่อนโอเคพี่บีห่วงพี่แกนเหรอคะคือ
ๆอ่าบีก่อนก็ได้ ห่วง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 
ห่วงห่วงก็ห่วงก็คล้ายๆกันแหละ <laughs> ก็พี่แกนเป็นคนที่น่ารัก
อืม
friendly แล้วก็เป็นคนจริงใจ
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ sensitive ขอคิดก่อนนะ <laughs> คือพี่แกนไม่ได้ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากแต่ว่าพี่แกนเขาเป็นคนที่เขาจะบอกว่าอะไรอ่ะเอ่อคิดเยอะอ่ะ
อ่าใช่กินเยอะ
เป็นคนคิดเยอะคิดมากเวลามีเรื่องมีเรื่องอะไรที่แบบกระทบจิตใจรู้สึกไม่ดีพี่แกนจะแบบคิดคิดคิดเครียดแล้วก็จะทำยังไงดีอย่างเช่นเนี่ยงาน
มาก
meeting พี่แกนก็เครียดมาสามอาทิตย์ บียังไงดี บีจะยังไงเปลี่ยนแผนตลอดเวลาบีก็แบบ
เปลี่ยนแผนตลอดสงสารแอดมินมาก
เปลี่ยนแผนตลอดเวลาบีก็บอกพี่แกนใจเย็นๆงานเนี้ยทุกคนมาเพราะว่ารักพี่แกนแล้วก็พี่แกนก็เป็นตัวเองเป็นแบบพี่แกนเนี่ยแหละบีเชื่อว่าทุกๆคนได้เจอพี่แกนก็จะชอบพี่แกนแล้วก็รักพี่แกนอย่างที่บีรักพี่แกนจริงๆนะตลอดเวลาที่ผ่านมาสิบแปดกว่าปีนะคะ ร้องไห้แล้ว คือเขาเป็นคนจริงใจอะค่ะแล้วก็ ต้องบอกว่า เห็นไหมกระดาษ เอาของกระดาษนี่มัน repeat เหมือนงานเราเลยวะขอกระดาษ flashback flashback นิดนึง
แค่นี้นะบี
มีมีซับเหงื่อ ร้องไห้ อะไรล่ะจะพูดอะไรเมื่อกี้ก็จะบอกว่าเออ
อันนี้คืองานแต่งงานใช่ไหมเราพูดนี่ไงก็คู่บ่าวสาวพูดถึงกันและกัน
ก็เป็นตัวของตัวเอง พี่แกนเอ่อเป็นคนที่ เอ่อเป็นคนคนหนึ่งที่บีคุยได้ทุกเรื่อง โดยที่บีไม่ต้องรู้สึกว่าต้อง ไม่เป็นตัวเอง อืม <laughs> จริงๆคือคิดอะไรอยากจะพูดอะไรก็คือพูดกับพี่แกน แบบที่เป็นบีเลยอะกับคนอื่นเรายังจะเรายังจะมีอีกด้านนึงที่เราแบบ เฮ้ยเราจะพูดกับเขาอย่างนี้ดีไหมหรือเราจะ
ไม่
พูดไปแล้วเขาจะคิดยังไงเราจะกังวลเราจะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แกนคือบีใส่เต็มๆบีพูดได้ทุกเรื่องจริงๆเรื่องอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเวลาเขามีเรื่องอะไรไม่สบายใจอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันตรงๆแล้วก็ชัดเจนเพราะเราเป็นคนตรงแล้วก็เป็นคนที่คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
พูดได้ทุกอย่าง พูดได้ทุกอย่าง ค่ะ ใช่ ใช่
เออจะไม่มีแบบ ไม่จะมีแบบต่อหน้าอย่างหลังอย่างอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเราแบบคบกันมาแบบเรื่อยๆแล้วก็ เนิ่นนานขนาดนี้แล้วก็รักกันเหมือนเดิมแล้ว
สิบแปดปีใช่ไหมสิบแปดปี
เออใช่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ คือเหมือนเราถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันบางช่วงหรือพี่แกอาจจะไป hang out กลุ่มอื่นบี hang out กลุ่มอื่นอะไรอย่างนี้
ใช่ หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
เออ แต่เราก็ยังจะแบบว่าติดตามกันเรื่อยๆอะค่ะว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแบบ
ใช่
เราก็รักพี่แกจริงๆแล้วก็วันนี้ก็ดีใจอย่างที่บอกว่าน้องๆมา รักพี่แกอย่างที่พี่บีรักบีก็รู้สึกว่า ก็ขอให้รักต่อไปโชคดีแล้วค่ะ <laughs> ที่รักพี่แกค่ะเพราะว่าพี่แกเป็นคนจริงใจแล้วก็จะให้สิ่งที่ดีๆกับน้องๆเขาไม่ร้องไม่ร้องเขาเข้มแข็ง
นี่ก็น้ำตาคลอนะ ก็ตาคลอบ้างนะ
อย่าร้องไห้นะ
คืออะไรนะคำถามคืออะไรนะเดี๋ยวก่อนลืมคำถามแล้ว อะไรนะคะ
ห่วงอะไร
ห่วงอะไรใช่ไหม ไม่ต้องห่วงอ่ะนี่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะบีเขาเป็นคนเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
ไม่จริง
คือเราสองคนทำงานกันมาแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคนที่แบบมาทำงานตอนอายุเยอะแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยมีห่วงอะไรนะถ้าจะห่วงก็ห่วงเรื่องความรัก ความรักนี่คือ
อย่าเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องบีพูดอะไรอย่างงี้ปะแบบบีเป็นคนพูดแรง
อะไรนะ พูดแรงพูดแรงอ๋ออ๋อบีเขาเป็นคนพูดแรงใช่ขอบคุณที่บอก
เพราะพี่แกชอบบอก
คือบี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 เขาจะเป็นคนแบบพูดคือเขาเป็นคนจริงใจมากจนเออบางครั้งเนี่ยบางทีแบบเวลาพูดต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนบางทีเราเห็นเราก็แบบจะมาเตือนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบบีแรงไปป่ะบีใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยคอยคอยบอกเขาเหมือนเป็นน้องอ่ะเนาะเหมือนเป็นน้องคนนึงเพราะว่ารู้จักกันมาแบบตั้งแต่แบบเข้าวงการใหม่ๆเลยอ่ะเนาะ
แรง เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรามีเรื่องกับใครอ่ะพี่แกนก็จะแบบบีหยุดแต่บีแบบ
บี เออบีเตรียมใจบีหยุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่บีบีเขาจะแบบว่าเขาเป็นราศีพฤศจิไงเสา
จริงๆขอขอเราย้อนได้ปะ
อ่ะได้ได้มา
เราเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราไม่ชอบคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันก็เป็นเรื่องเด็กๆอะค่ะสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ๋อเด็กมากค่ะโอเคตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการค่ะเพิ่งเข้าวงการเพิ่งเข้าวงการ
เด็กมาก ขำมากแล้วเราอยู่แก๊งเดียวกัน
ใช่
แล้วก็เหมือนแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะแต่เราเป็นเพื่อนเขาไงแล้วเขาก็เหมือนมีเรื่องเขาโดนกระทำเขาโดนอีกคนหนึ่งอะทำร้ายเขาแบบ
เราโดนกระทำเราโดนกระทำ อืม
ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็เจอที่งานอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเจอที่งาน
ใช่
แล้วเราก็แบบไม่รู้เรื่องว่าเขามีอะไรกันหรอแต่พอพี่แกแล้วเพื่อนๆคนอื่นมาเล่าให้ฟังอะเราก็แบบไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมแบบอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะแบบโดดตบอะไรอย่างงี้เลยนะตอนเด็กๆนะ
ไม่ได้ตอนนั้นเอาเอาหมามารู้สึกเนี่ย
เอาหมามาใช่แล้วก็แอบแบลมากอันนี้เล่าแบบว่าถึงผู้หญิงคนนึงอะค่ะที่เราแบบอืมอ่าไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ดูดูสิ จู เนี่ยพี่แกแบบนี่นี่คือเราก็จะมีเหมือนสมุนของเรา <laughs> คอยล้อมรอบแต่เวลาแบบพูดถึงเขานี่คือหน้าออกมากอะเราจะแบบนี่เธอเวลานินทาเขาแบบเดี๋ยวเขารู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า เขาก็คงรู้หรอกเพราะพี่แกเป็นคนพูดอะไรแล้วจริงใจไงพูดอะไรหน้าออกหมด
หน้าออกหน้าออกหน้าออกใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละนั่นแหละเขาจะเป็นขาแบบหยุดหยุดหยุดพอก่อนแต่มีขาลุยอะไรแบบเนี้ย
รู้เรื่องไหมจ้าเล็ก <laughs> รู้เรื่องนะรู้ทุกเรื่องค่ะรู้ความลับของนางแบบหมดเลยนะเห็นนางแบบแก้ผ้าหมด
แรง รู้เรื่องใช่ไหมนั่นแหละค่ะ จริงๆ
<laughs> ก็ก็จริงๆก็บีก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงใจตรงไปตรงมาที่บอกแล้วก็คือการที่เราจะหาเพื่อนสักคนหนึ่งที่เราไว้ใจได้ที่เราอยากจะแบบแชร์เรื่องอะไรก็ตามได้ทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเอาเอาไปบอกคนอื่นซึ่งบีก็เป็นเพื่อนกันคนหนึ่งที่แกนไว้ใจได้จริงๆมันหายากนะคะเพื่อนแบบนี้ที่เราสามารถไว้ใจโดยที่โดยที่เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยก็ขอบคุณจริงๆเนอะ
ขอบคุณมากค่ะพี่แกนก็เป็นคนหนึ่งที่บีเล่าทุกเรื่องได้โดยที่เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ เนาะ
นั่นแหละสรุปเราห่วงอะไรกันเนี่ย
เออเออนั่นเดี๋ยวสิเราห่วงอะไรกัน
ก็แน่แหละบีเป็นคนแรง
เออห่วงเรื่องแบบว่าผู้ผู้จาแรงใช่แต่คิดมากจริงๆยอมรับว่าคิดมากจริงเป็นคนคิดมาก
แล้วพี่แอนเป็นคนคิดมากอะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากให้คิดมาก อย่างที่บอกคิดทุกวันเรื่องวันเนี้ย
อันนี้ต้องให้แอดมินมาเผาว่ายังไง
เปลี่ยนพันสามร้อยตลบค่ะ
เปลี่ยนตลอดเวลาจนแบบว่าจนวินาทีสุดท้ายยังเปลี่ยนอยู่เลยนะ
ใช่เมื่อคืนยังจะเปลี่ยนเลยค่ะ
เมื่อคืนยังจะเปลี่ยนอยู่ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะก็ต้อง วันนี้ก็ต้องขอบคุณ บีมากๆเลยนะคะที่มาในวันนี้
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมาก
รักนะจ๊ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวให้บีถ่ายรูปกับน้องๆทุกคนนะคะขอเสียงปรบมือให้พี่บีด้วยค่ะ เหมือนกลับไปงาน meeting บี หนึ่งสองสาม เย่หน่อยไหมเย่ เย่
กล้องนี้นะกับกล้องนี้นะคะ
เย่ ขอเสียงปรบมือให้พี่บีอีกรอบ
พี่บีพี่บี
พี่บีพี่บีบีอย่าเพิ่งกลับ ยังไม่ได้ love scene กันเลยวันเนี้ย
Love scene อะไรคะเดี๋ยวก่อน
ยังไม่ได้ love scene เลย
ไม่มีในสคริปต์นะอันเนี้ย
ไม่ก็พี่บีพาพี่แกนไปงานมีตตัวเองพี่บีทำอะไรพี่แกนหนู เออพี่แกนต้องทำคืนพี่แกนทำคืน
ยื่นมาเลย <laughs> อะไรนะ
กล้องกล้องกล้องเตรียมเลยนะคะเตรียมเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมค่ะเตรียมกล้อง
ยังไงนะ คืนเลย ตายแล้ว
พี่อย่ายอมแพ้พี่อย่ายอมแพ้
<laughs> ดาดาดา ดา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  ทำไรอ่ะ love scene
อยากได้แบบวันนั้นอะ วันนั้นพี่บีทำอะไรพี่แกน
ทำอะไรอ่ะ
love scene อะ
Love scene น่ะ
แหมปกติเวลาเล่นละครก็แบบ เออนั่นน่ะสิ
จริงจริงเลยพี่
เอายัง เขาดาวน์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ นี่หนูเขาตั้งแต่ไหน
แต่ร้อยเลยค่ะ
เอา
มา
ห้าแล้วกันห้าสี่สามสองหนึ่ง
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มางานแต่งงานของเราสองคน โอเคไหม
โอเคเอาโอเค
โอเคนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่บีอีกครั้งค่ะ
คนนี้ไม่ไปส่งเหรอ
ทำไมทีน้ำไม่ส่งอะพี่
เดี๋ยวก่อน บ๊ายบาย เจอกันที่บ้านนะที่รัก ก็อยู่บ้านเดียวกัน เดี๋ยวมาเจอกันที่บ้าน